เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเรามารีวิวนะคะการร้อยไหมนะคะเดี๋ยวเราจะดึงหน้านะคะให้ตึงขึ้นแล้วก็ดึงไปด้านหลังนิดนึงนะคะเพื่อเพิ่มความตึงกระชับนะคะเราก็จะแก้ไขแก้มห้อยจากนั้นเราก็จะฉีดโบท็อกซ์นะคะตอนนี้เราฉีด fat กับหน้าใสไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะดึงหน้านะคะ เดี๋ยวดูด้านข้างนะคะ เราจะดึงช่วงที่หย่อนมาด้านหน้านะคะให้ไปด้านหลังเลยนะคะ แล้วเราก็จะดึงส่วนที่ห้อยให้ยกขึ้นด้วยนะคะ ค่ะจะเห็นว่าตอนนี้หน้าคนไข้เริ่มยกแล้วนะคะ ฝั่งนี้ยังห้อยอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำฝั่งนี้ตามไปนะคะ ตอนนี้เราดึงหน้าคนไข้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดตรงนี้นะคะโดยการใช้โบท็อกซ์นะคะจะทำให้หน้าเรียวเล็กลงนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มารับบริการร้อยไหมที่อทิตาคลินิกนะคะ หลังจากที่เคยมาฉีดโบท็อกไปแล้วและเห็นผลค่ะหน้าเรียว วันนี้ก็มาร้อยไหมดูอันนี้เพิ่งร้อยเสร็จนะคะ น่าจะแบบ reshape ขึ้นค่ะ เห็นได้ชัดเลย